ไปดูทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็ได้เชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภออ่าวลึกค่ะ แรกวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 เวลาบ่าย 3:30 นะคะกานายอังกูลศิลาเทวากูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนางสิรินทิพย์ศิลาเทวากูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ก็ได้เชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยโดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะมอบรวมมอบณบ้านเลขที่ 78/6 หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ
ครับโดยเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับเกิดเหตุอัคคีภัยภายในพื้นที่อำเภออ่าวลึกกับไฟไหม้บ้านเสียหายทั้งหลังราษฎรได้รับความเดือดร้อนนะครับ1 ครัวเรือนจังหวัดกระบี่จึงกำหนดพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อมอบแก่ผู้ประสบภัยนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร ท่านผู้ว่าเองนะครับกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยจึงทรงพระนาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมทั้งได้กล่าวให้กำลังใจนะครับกับผู้ที่สูญเสียทรัพย์สินและก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ขอให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
ค่ะก็
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ
อ่า
ครับแล้วก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับ